73ครับไปขยับรถเลยครับ
เราจะทำตามทุกอย่างเลย
ป้า ไปกลัวอีนี่ก็พอแล้ว
สัญญาก่อน
สัญญาแล้วนะ
ว่าจะไม่หลอกเรา
เดี๋ยวครับ2473ครับไปด่วน
ส่งคำหวานซึ้ง
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ปลิวไปใน อากา
กราบขอบคุณนะครับ
ศ ตามคำรักที่ขาดสู่ดวงใจถึงใจ มันคงเสมอ ด้วยรักเธอยิ่งกว่าใคร ทุกลมหายใจ ยังอยากอยู่ใกล้
อ้าวคุณสมใจครับตอนนี้ทนายประมวลต้องการพบตรงพิพาท
เท่านั้ น ส่งความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ เกิดหัวใจประหลาด
จริงเหรอ
เธออาจไม่เข้าใจ
ใจเย็น
ที่อยากจะรู้ จะรักกันนานแค่ไหน ถ้าไม่ต้องฝืนใจ ถ้าเธอไม่ต้องการ ฝากเป็นเพลงรักเธอด้วยดวงใจ แน่ หรือไร อย่าเปลี่ยนใจ นะเธอ แม้จะเนิ่นนานยังรักเธอ ตราบนานไม่คลายไปทุกเวลา ความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ คงช้ำไป ทั้งชาติหากต้องพลาดรัก เธอ จะไม่ไปไหน รักจริงด้วยใจ เสมอจงสัญญานะ เธอ ว่าเธอจะรักนานๆฝากเป็นเพลงรักเธอด้วยดวงใจ แน่หรือไร อย่าเปลี่ยนใจ นะ
ขอบพระคุณมากครับ
แม้จะเนิ่นนานยัง รักเธอ มันคง ไม่คลายไปทุกเวลา ความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ คงช้ำไป ทั้งชาติหากต้องพลาดรัก เธอ
ไปไหน รักจริงด้วยใจ เสมอ
จงสัญญานะ เธอ ว่าเธอจะรัก นาน
ได้เลย
แม่งตามจับ
ๆสัญญานะ พูดแล้วนะรู้ไหม
เห็นดาวเคียงเดือนเมื่อเตือนใจเราอยากจะคู่เคล้าสาวใดมาผูกพัน
จริงอ่ะ
เห็นเธองามจริงพิงเพลาผ่องพันอกใจไว้วันมามองมาหลงรักเธอแล้วกระดาษเธอจ้าจงเห็นใจ
ทุกเธอรับให้ฉันฟังคำกลัวจะชอกช้ำน้ำตาต้องตกใน เชื่อเธอลำพัน หวั่นใจอีกนานเท่าไหร่ กลัวตอบต้องเชื่อใจชายไม่ใช่ชมอาตรมจนถึงตาย
หากไม่รักคงไม่กล้าพูดหรอกใจด้วยนะขอบอกไม่หลอกไม่ลวงแล้วไหล
แม่ที่มาหลอกกอกยอดเลยชายรักจริงรักแน่แค่ไหน ไปต้องตรมน้ำตา
ไม่เคยลืมคำก็จำฝังใจ จะนานแค่ไหนรักไปไม่สั่งสา
แม้จริงดังคำให้จำนะพี่จ๋าจะไม่มีหน้า
บอกลาจอจริงนะบางอ่อนงามงอนที่รักจริง
เฮ้ย เชื่อ
หากไม่รักคงไม่กล้าพูดหรอกจริงใจด้วยนะขอบอกไม่หลอกไม่ลวงแล้วไหล
นกก็ขึ้นคำเจ็บจำช้ำยิ่งกว่าใคร
จริงเหรอ
ที่มาหลอกกับกรอกย้อนยอดในชายรักจริงรักแน่แค่ไหน ไม่พ้นนั้นไปต้องตมน้ำตา
ไม่เคยลืมคำขอจำฝังใจจะนานแค่ไหนรักไปไม่สั่งสา
แม้จริงคำให้จำนะพี่จ๋าจะไม่มีหน้า บอกลา
รักจริงๆนะบางอ่อนงามงอนที่รักจริง
พูดแล้วนะ เฮ้ย
มาจำไปแล้วนะ เอาแบบนี้นะ กลับไปที่บ้านไปรอพี่พี่มินทราเนี่ยจะรีบตามมาลัย ไปสู่ขอมาลัยทันทีเลยและสิ่งที่มาลัยขอพี่จะทำตามทุกอย่างมาลัยแต่งตัวให้สวยๆเลยนะ
เจ้าพี่สัญญาแล้วนะเพคะ
ได้มาลัย
หม่อมฉันจะไปรอนะ
รอพี่นะพี่จะรีบตามไป
หม่อมฉันจะรอนะเพคะ
บ๊ายบายจะมาลัยแล้วเจอกันนะ
เพคะ
ไปรีบกลับบ้าน
ไปจ้ะพี่
เราไม่ได้รู้จักกันเลยนะ โอ้ย หมาตายอีกแล้ว
ฝ่าบาท ค่อยๆคิดดีกว่าพะยะค่ะ ในการที่ไปสู่ขอมาลัยในครั้งนี้มีดเล่มเข็มอันก็ห้ามนำติดตัวไปและต้องไปคนเดียวด้วยกระหม่อมฉันคิดว่าผู้หญิงคนที่ชื่อมาลัยนี่อันตรายนะพะยะค่ะกระหม่อมฉันเป็นห่วง
มาลัยได้เหรออันตราย จะคิดว่าทำไมการที่เราไปสู่ขอ เราก็ต้องไปตัวคนเดียวไปตัวเปล่าเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเรามินทราเรามินทราเนี่ยจะพิสูจน์ให้แม่ของมาลัยได้เห็น ว่าเรามินทรารักมาลัย ด้วยใจของเรามินทราจริงๆและที่สำคัญเลย
บาท
เองสองคนน่ะรออยู่ที่นี่ไม่ต้องตามมานะได้กล่าว
ไม่ได้ไปด้วย
ว่าเราไปสู่ขอมาลัยแล้วจะรีบกลับมาอย่าตามมานะ
ไปด้วย
จะดีเหรอพระเจ้าค่ะ
พระบาท
ไม่ให้ไปแน่ไง
มาลัย พี่มาขอแล้วรอพี่นะจ๊ะมาลัย
ไม่ฟัง ตั้งค่ายรออยู่นี่
เออ
ครับ